Together Podcast.
จงใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่ เติมให้เต็มตอนนี้เลย คนเราไม่ควรหวนคิดถึงอดีต และไม่ควรคำนึงถึงอนาคต เพราะความรู้แจ้งเห็นจริงอยู่กับปัจจุบัน คนส่วนใหญ่มักใช้ชีวิตเหมือนมีเวลาบนโลกแบบไม่จำกัด เรามักใช้ชีวิตตามใจตัวเองไปเรื่อย โดยละเลยสิ่งที่สำคัญบางอย่างไปเสมอ เมื่อไหร่คุณจะเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองสักที เมื่อไหร่จะเริ่มออกกำลังกาย เป็นพรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า เดือนหน้า หรือต้องรอจนกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ทราบดีว่าคุณมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำและยังไม่มีเวลาเลยตอนนี้ แต่เชื่อไหมว่ามีคนอยู่จำนวนไม่น้อยที่ไม่เคยรู้ถึงความหมายของการมีชีวิตเลย และกว่าที่จะค้นพบก็สายเกินไปซะแล้ว พยาบาลท่านหนึ่งผู้มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เธอได้ให้ผู้ป่วยที่กำลังจะตาย เขียนเรื่องที่เสียใจมากที่สุด 5 เรื่อง ซึ่งเรื่องเหล่านั้นก็คือ ฉันน่าจะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันอยากจะเป็น ไม่ใช่ตามความคาดหวังของคนอื่น ฉันไม่ควรทำงานหนักอย่างนี้เลย ฉันน่าจะกล้าพูดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ฉันน่าจะใช้เวลากับคนที่ฉันรักให้มากกว่านี้ และเรื่องสุดท้ายก็คือ ฉันน่าจะใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองมีความสุขได้มากกว่านี้ เมื่อคุณได้รู้เรื่องเหล่านี้แล้ว อย่ามัวรีรออีกต่อไป จงใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่เดี๋ยวนี้เลย จำไว้ว่าความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูล feedback ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ถึงปัญหา เป็นโอกาสที่คุณได้พัฒนาตนเอง จงลงมือทำสิ่งที่คุณต้องการทำอยู่เสมอ อย่าผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไปเลย อย่าตึงกับชีวิตของตัวเองให้มากเกินไป ปล่อยวางให้ชีวิตได้ดำเนินไปตามวิถีที่ควรจะเป็นบ้าง เปาโลโคเอโลกล่าวไว้ว่า ต้องมีสักวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมา แล้วตระหนักว่าคุณไม่มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำบนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว คุณอยากทำอะไรก็จงทำซะเดี๋ยวนี้เลย สตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวสุนทรพจน์ไว้ว่า การที่ผมรู้ว่าผมกำลังจะตายในอีกไม่ช้า เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีในชีวิต ทำให้ผมตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆได้เร็วมาก ข้อจำกัดแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวัง ศักดิ์ศรี ความกลัวว่าจะเสียหน้า ความกลัวว่าจะล้มเหลวได้หายไปอย่างสิ้นเชิง และเมื่อความตายปรากฏขึ้นตรงหน้า สิ่งที่หลงเหลืออยู่ มีเพียงสิ่งเดียวที่เป็นแก่นแท้ของความสำคัญ การรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะตาย เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะทำให้ผมหนีพ้นกับดักความคิดกลัวการสูญเสีย คุณเกิดมาตัวเปล่า ไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะไม่ทำตามหัวใจของตัวเอง ไม่มีใครอยากตายหรอก ความตายเป็นปลายทางสุดท้ายของทุกคน ไม่มีใครในโลกที่หนีพ้นได้ จริงๆ แล้วความตายเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดของชีวิต ความตายมีหน้าที่เป็นกลไกในการเปลี่ยนผ่านด้วยการค่อยๆทำให้คนรุ่นเก่าหายไป เพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาแทนที่ ทุกวันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาใกล้คุณเสมอ ในขณะเดียวกัน เมื่อวันหนึ่งผ่านพ้นไป ก็จะมีผลลัพธ์ของวันนั้นเกิดขึ้น อย่าปล่อยให้โอกาสเหล่านั้นผ่านไปอย่างสูญเปล่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไม่ต้องใช้เวลานานหลายเดือนหรือหลายปีหรอก คุณเปลี่ยนได้ทีละก้าวในทุกวัน จงเริ่มตั้งแต่วันนี้ เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเดือนหรือเป็นปี คุณจะเห็นผลลัพธ์นั้นได้เอง จงใช้ชีวิตเพื่อตัวเองตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ลูกโต ไม่ต้องรอรถคันใหม่ ไม่ต้องรองานใหม่ที่ดีกว่านี้ อย่าเป็นคนที่พูดว่าไม่มีเวลา แต่กลับมีเวลาถึง 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กับการเล่นโทรศัพท์มือถือ เล่นเกม และออกไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อน จงทำสิ่งที่คุณต้องการทำ แล้วเริ่มวางแผนได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือคนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหน ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ